ฮะ
แม่ไม่หาแล้วหาไม่เจอแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยามได้ก็เขาจะเปิดงานอ่ะ
จังหวัดทหารบกครับ
มวยนั่นเนาะน้องมวยเนาะ
สระบุรี
คนหลายเกิน นี่คือหัวนอนเนี่ย จังสี่ทุกจังหวัดเลยทั่วประเทศเลยมื้อนี้ จังหวัดแล้วก็เปิดพร้อมกันมีในเดียวกันหมด
ครับเรียนเชิญกาชาดนะครับทางด้านนี้เลยครับไม่ต้องลงครับเรียนเชิญทางนี้นะครับ ทางด้านนี้นะครับ ครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญนะครับข้าราชการที่แต่งชุดปกติขาวเต็มยศทุกท่านนะครับทางด้านปีกขวาของมณฑลพิธี